ราคาเจ้าของแจ้งมาว่ามีดอย่างเดียว แปดพันห้าร้อย นะครับ ซองอย่างเดียวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ รวมกันก็ประมาณเกือบ เก้าพัน นะครับ แล้วก็น้ำหนักของมีดทั้งหมดทั้งฝักทั้งมีดรวมกันหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัมนะ หนึ่ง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  เลขสวยมากเลย ซองเนี่ยหนัก สองร้อย กว่ากรัมนะครับ แล้วก็มีดอย่างเดียวหนัก แปดร้อยเก้าสิบ กรัม จากที่ผมชั่งดูนะ แต่ผมไม่ได้ชั่งให้ดูในนี้นะครับ ไปชั่งมาก่อนแล้วนี่คือมีดจากช่างอำหลานปู่นะครับสำหรับลิงก์เจ้าของมีดเล่มนี้คือช่องมีดและขวานนะครับ พี่เขาให้ยืมมารีวิว ส่วนช่างที่ผลิตทำมีดเล่มนี้ขึ้นมาก็คือช่างอ่ำหลานปู่นะครับ ทั้งลิงก์ของพี่เขา Facebook YouTube นะครับ Channel นะ รวมถึงลิงก์ของช่างเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description กับ pin comment ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งซื้อหรือจะสั่งผลิต พูดคุยถามข้อมูลอะไรแบบนี้ก็ลองเข้าไปในลิงก์ที่ให้ไว้ก็ได้นะครับ ไปถามกันได้เลยส่วนรีวิวทดลองใช้งานผมคงไม่สามารถจะลองให้ได้เพราะนี่ไม่ใช่มีดของผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้สะดวกจะออกไป test แบบนั้นนะครับ เวลาใช้งานคือจะออกทริปอะไรแบบนั้นไปเลยดีกว่านะครับ นี่มีชื่อรุ่นว่า Eto นะครับ อาจจะสะกดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ อี ที โอ นะ Eto นะครับ ตามนี้หรือไม่ก็ E ขีด T O อะไรแบบนี้นะครับ ตัวฝักซองของมีดเล่มนี้ถูกผลิตขึ้นมาด้วย Kydex นะครับ ซึ่งเป็น thermal พลาสติกชนิดหนึ่งพลาสติกที่โดนความร้อนสูงๆแล้วมันจะนิ่มอ่อนตัว แต่เมื่ออุณหภูมิเย็นลงแล้วมันก็จะเซ็ตตัวแข็งนะครับผม ตัวมีดก็จะมาเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ มีด Fixed Blade คือใบไม่สามารถจะพับได้ แล้วก็ตัวฝักเนี่ยจะเป็นหัวป้านๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะมี rivet หรือว่าตาไก่เจาะไว้กันซองฉีกนะครับ เราจะเป็นการใช้ Kydex สีดำสองแผ่นประกบกันนะครับ ซองเนี่ยสั่งทำต่างหากนะ พันสองร้อย นะครับ มีดเนี่ย แปดพันห้าร้อย นะครับ ที่พี่เขาแจ้งไว้นะ อุปกรณ์ติดเข็มขัดก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้ครับ บีบแล้วมันไม่ออกนะครับ ต้องเลื่อนตัวล็อกแบบนี้แล้วก็บีบแล้วง้างบานพับออกนะครับ ร้อยเข็มขัด ร้อยกับเสื้อเกราะ หรือว่าอุปกรณ์เป้อะไรพวกนี้ แล้วดันพวกนี้ก็ล็อกกดไม่ได้แล้ว ส่วน retention นะครับ ตัวล็อกอีกทีหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวสายหนังนะครับ เป็น belt เข็มขัดรัด จะมีสัญลักษณ์ W อยู่ น่าจะเป็นชื่อเจ้าของไม่ก็ชื่อโรงงานหรือว่าเป็นดีไซเนอร์นะครับ เป็นกระดุมนะครับ จะใช้งานก็ดันไอตัวกระดุมนี้อ้าออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวมีดออกมา ซองเนี่ยจะเป็นแบบเปิดหลังเกือบจะหมดเลยนะครับ ส่วนปลายเนี่ยจะถูกป้องกันด้านหน้าไว้ มีดเล่มนี้ไม่แหลมนะครับ ปลายไม่แหลมเป็นปลายตัดแบบนี้ ก็เหมือนปังตออีโต้อย่างเงี้ย ชื่อก็ชื่อรุ่นอีโต้เลย แล้วก็จะมีช่องด้านบนที่สามารถจะยกใบมีดออก แล้วก็ด้ามนะครับ ถูกหุ้มประมาณ สองในสาม ของพื้นที่ด้ามทั้งหมดนะครับ วิธีเอามีดออกจากซองคือดันแป๊กออกนะครับ จับแล้วเอามือดันบริเวณซองตรงนี้นะครับ ขึ้น มันก็จะอ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วยกตัวมีดขึ้นนะครับ หรือว่าจะดึงถอยหลังก็ได้นะครับ แต่ผมว่าการดึงถอยหลังต้องระวังนิดนึงนะครับ มีดมันค่อนข้างแน่นนะ ยกยกขึ้นก่อน แล้วดึงถอยหลังแบบนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ใหญ่โตมากนะมีด น้ำหนักมีดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบกรัมเลยนะ แปดขีดเกือบเก้าขีดเลยนะ จากที่ผมลองชั่งดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ขนาดใหญ่ น้ำหนักเยอะ แล้วก็มิติของมีดก็ยาวด้วยนะครับ เนี่ยลองดูใน วิดีโอนี้ได้เลยนะว่าผมแทบจะถ่ายแบบมีดให้อยู่ในเฟรมไม่ได้เลยนะครับ แทบจะล้นเฟรมกล้องออกมาเลย ซึ่งก็เป็นมีดที่ขนาดใหญ่จะ จุใจสะใจเลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะ อันนี้นะครับ ซองผมขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับผม ตัวมีดเนี่ยก็น่าจะเป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับสับผ่านะครับ ตัดงาน cutting อาจจะเป็นมีดแข่งขันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตัวมีดเองเนี่ยมันดูเหมือนทรงแข่งขันนะ แต่ว่ามีดเนี่ยทำออกมาใช้แข่งขันไหม อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของมีดเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งมา แต่จากการดูการออกแบบดีไซน์แล้วเนี่ยก็เป็นมีดที่ใช้ทั้งลักษณะของสันฐานมีดหรือ geometry นะครับในการฟันฟันแบบฟันสับลงนะอย่างเช่นผ่าฟืนสับท่อนไม้ที่มีขนาดประมาณ สอง นิ้ว สองจุดห้า นิ้วอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นงานผ่าฟืนอะไรแบบนี้นะครับ น้ำหนักของใบก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ตัวมีดเองก็เป็นโครงสร้างที่มีดออกแบบมาน่าจะเป็น full tang หรือเปล่านะครับ ยาวมาถึงด้านหลังหรือไม่ก็เป็น half tang หรือ hidden tang แต่ส่วนใหญ่มีดพวกนี้จะเป็น full tang นะเกือบหมดเลย หรือเป็น hidden tang นะ เป็นแกนสอดมาด้านหลัง แล้วก็มีหมุดยึดตอกนะครับ โดนท้ายเนี่ยจะมีเพลทสแตนเลสแล้วเขาตอกเป็นลายกันลื่นอีกที นูนๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนด้ามเนี่ยเดิมทีข้างในจะเป็นไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้เนื้อแข็ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นพยูงการเกาหรือว่าเป็นไม้ในสกุลอะไรนะ เพราะว่า สีของมันค่อนข้างจะเข้มนะครับ มืดๆหน่อย แต่เป็นไม้ทางนี้แหละทางเอเชียเนี่ยแหละครับ แล้วก็ จะมีการหุ้มนะครับ หรือว่าเป็นการถักหวายทับอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อความกระชับก็คือด้ามจะอ้วนขึ้นหนาขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีลายกันลื่นไปในตัวนะ ส่วนท้ายมีดก็จะเป็นท้ายที่ค่อนข้างบานแล้วโค้งลงนะทำให้เวลา choke back นะครับ ออกแรงสวิงสับเนี่ยมันก็ทำได้สะดวกขึ้นไม่หลุดมือนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามแบบแบนๆ สันมีดเนี่ยมีความหนาเยอะเลยนะ ผมจะลองวัดให้ดูนะครับ สเปคน้ำหนักอะไรเดี๋ยวไปตามใน description ได้เลยนะ สันมีดมีความหนาอยู่นะครับ ที่น่าจะประมาณ เจ็ด มิลนะ ประมาณ เจ็ด มิล เจ็ดถึงแปด มิล เจ็ด มิลแหละประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับ แล้วก็ความยาวของใบตั้งแต่กาดจนถึงปลายมีดเลยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ หรือ สิบจุดแปด สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ ประมาณใบ สิบ นิ้วนะครับ ค่อนข้างยาว ความกว้างส่วนที่กว้างที่สุดของใบอยู่ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ นิ้ว สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ หกจุดห้า เซนติเมตร แต่ส่วนตัดธรรมดานะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้ว หรือประมาณ ห้า เซนนะครับ นี่นะ สอง นิ้วไม่ถึง ห้า เซนซะทีเดียว แต่ส่วนกว้างนี้จะประมาณ หกจุดห้า เซนนะครับ หรือประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามก็มีความยาวอยู่ที่ราวๆ ห้า นิ้ว ห้าจุดสี่ นิ้ว หรือ สิบสี่ เซนนะครับ สิบสามจุดห้า สิบสี่ เซนประมาณนั้น น้ำหนักทั้งเล่มนะครับ เฉพาะมีดอย่างเดียวเนี่ย หนักอยู่ที่ <coughs> แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แปดร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าแปด นะครับ ก็ตีซะว่า แปดร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ น้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะ หนักอยู่นะครับ ก็น่าจะออกแบบมาเป็นมีดใช้น้ำหนักของมีดนี่แหละฟันสับนะครับ โดยผิวของมีดจะใช้แบบ satin finish นะครับ แล้ว grinding เนี่ยดูคล้ายๆจะเป็น flat grind นะครับ แต่บางทีอาจจะดูเป็น convex ก็ได้นะ ดูยากนิดนึงนะครับ เพราะมีดมันใหญ่ แต่ผมตีซะว่าเป็น flat แล้วกัน แบนนะครับ ก็ทำให้การฟันผ่านเนี่ยทำได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่เหมือน hollow grind หรือว่า convex ที่จะมีแรงสะท้อนเวลาฟันผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดใช้งานในแคมป์ในค่ายในสวน สันมีดเนี่ยจะทำลักษณะเป็นตรงมาแล้วแอ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนปลายเนี่ยกระดกขึ้นแล้วก็แบนนะครับ ซึ่งตรงนี้ออกแบบมาให้ใช้เป็นมีดที่ใช้ฟันลงตรงๆแบบนี้นะ ฟัน หรือว่าจะเป็นฟันแนวนอนก็ได้ แต่ผมว่าน่าจะเป็นฟันแนวดิ่งมากกว่า เพราะน้ำหนักมีดเยอะนะ แล้วใบหนานะครับ น้ำหนักใบความหนาทำให้มันมีน้ำหนักในการฟันผ่านแล้วก็สับผ่านนะครับ ได้ดีโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะมากนัก แต่ว่าก็ออกแรงยกเยอะอยู่นะ เพราะน้ำหนักมันเยอะนะครับ คือฟันไม่เร็ว แต่ว่าแรงนะครับ แรงปะทะเยอะ ตัวใบมีดเองเนี่ยเป็น satin finish นะครับ ก็ให้การไหลผ่านที่ดี หัวมีดป้านนะครับ ไม่ไม่แหลมเลย แต่คมมีดก็คมมากนะครับ แล้วก็หัวมีดตรงนี้ที่ทำกระดกขึ้นมาคือจะให้บริเวณด้านหัวของมีดเนี่ยมีน้ำหนักมีมวลโลหะเยอะทำให้น้ำหนักการฟันสับเนี่ยเพิ่มขึ้นจากใบมีดที่มันเป็นแบบผอมๆธรรมดา อีกอันนึงก็คือส่วนที่กระดกขึ้นเนี่ยเป็น sweet spot นะครับ ใช้สำหรับ batoning ตีนะครับ หรือว่าตีตรงสันก็ได้นะ สันค่อนข้างที่จะตั้งฉากประมาณหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะใช้จุดแท่งไฟได้ด้วยนะ แต่ใหญ่มากเลยนะมีดทาน้ำมันมะพร้าวมา ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่คมนะครับ แล้วก็จะมีการทำชอยเล็กๆ อาจจะออกแบบมาให้จับในลักษณะนี้ได้ด้วยนะครับ ใช้เหลาอะไรแบบเนี้ย ใกล้ๆกับคม หรือว่าจะจับแค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่มีลายกันลื่น jimping อะไร ด้านนี้จะมี marking นะครับ เป็นคล้ายๆรูปหัวสัตว์ น่าจะเป็นมังกร เป็นม้า เป็นอะไร ดูอีกทีเหมือนหัวใจนะครับ ก็เป็นโลโก้ของช่างนะครับ ช่างอ่ำหลานปู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม วัสดุโลหะใบมีดตัวนี้ใช้ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ bearing steel นะครับ เป็นโลหะที่ใช้ทำลูกปืนตลับลูกปืนนะครับ อาจจะเป็นตัวตลับเองนะครับ เป็นแคสเซ็ตตลับมัน หรือจะเป็นตัวเม็ด ball bearing นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นส่วนไหนที่เขาเอามาทำนะครับ แต่ว่ารหัสของเหล็กเนี่ยก็จะเป็นอลลอยหรือเป็น high carbon steel ที่จัดอยู่ในตระกูลนะครับ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ ห้าสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งเด่นในเรื่องของการต้านทานการเสียดสี เพราะ ball bearing เนี่ยมันต้องเสียดสีมันต้องอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วเกิดความร้อนนะครับในการกลิ้งไปกลิ้งมาภายในมันก็ทนการเสียดสีสูงนะครับ ก็เลยทำให้ การรักษาคมในมีดเล่มนี้ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาฟันผ่านของที่มีความหนาแน่นเหนียวเช่นไม้นะครับ ฟันไผ่ฟันอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าสับของแข็งๆหนาๆเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้มีดที่มีความยืดหยุ่นนะครับ ไม่เปราะไม่แตกง่ายๆ เพราะมันต้องโดนแรงกระแทก อีกอันนึงก็คือต้องเป็นโลหะที่ทนการเสียดสีสูง ไม่นั้นคมมันก็จะเสียนะครับ หนักมากเลยนะมีดนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่โตมากเลย ชื่อสมเลยนะครับ อีโต้นะนะครับ แปดพันห้าร้อย เฉพาะมีดซองอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ช่อง มีดและขวานที่ส่งมีดเล่มนี้มาให้ช่องผมรีวิวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับ ดูรีวิวย้อนหลังมีดใน playlist ต่างๆได้ แล้วก็ติดตามลิงก์นะครับของช่างผู้ออกแบบผลิต แล้วก็พี่เจ้าของมีดเล่มนี้ด้วยนะครับ มีลิงก์ใต้คลิปแล้ว ยังไงก็ลองไปดูนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.